สวัสดีครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ เนื่องจากคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับในปีพศสองห้าหกห้านะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการรับโอนมรดกที่ดินนะครับ โดยไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ เมื่อบุคคลใดนะครับถึงแก่ความตายนะครับ ทรัพย์มรดกนั้นจะตกทอดแก่ทายาทนะครับ ถ้ามรดกดังกล่าวเป็นที่ดินนะครับ ท่านก็สามารถไปรับได้ยังณสำนักงานที่ดิน ซึ่งผู้ที่เป็นทายาทนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทายาทโดยพินัยกรรมนะครับ และก็ทายาทโดยธรรมนะครับ ถ้าผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ผู้มีสิทธิ์รับมรดกก็คือทายาทโดยธรรมตามมาตราหนึ่งหกสองเก้านะครับ มีหกลำดับดังนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับก็คือ ผู้สืบสันดานนะครับ อันดับที่สองคือบิดามารดา อันดับที่สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ อันดับที่สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน อันดับที่ห้า ปู่ย่าตายาย อันดับที่หก ลุงป้านาอา และกรณีของคู่สมรสนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้เป็นทายาทโดยธรรมในลำดับพิเศษนะครับ ซึ่งลำดับในการรับมรดกก็เป็นไปก่อนหลังนะครับ ลำดับถ้ามีลำดับต้นอยู่นะครับ อันดับถัดไปไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้ามีผู้สืบสันดานและบิดามารดายังมีชีวิตอยู่นะครับ ทั้งสองกรณีนั้น ทั้งสองอันดับนั้นสามารถรับมรดกร่วมกันได้นะครับ โดยได้เท่ากันนะครับ และทายาทในลำดับหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับมรดกเท่ากันนะครับ เช่นมีบุตรสามคนเนี่ย บุตรก็จะได้รับมรดก เท่าๆกันนะครับ ทั้งสามคน ซึ่งรายละเอียดในการรับมรดกเนี่ย ผมเคยทำคลิปนะครับ อธิบายไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูผู้มีสิทธิ์รับมรดกได้นะครับ เป็นคลิปในช่องผมนะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกแล้ว และมรดกนะครับ เป็นที่ดินนะครับ ท่านสามารถไปขอรับมรดกได้ยังสำนักงานที่ดินนะครับ โดยไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ โดยในการขอรับมรดกที่ดินนะครับ ท่านก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ เช่นนะครับ โฉนดที่ดินนะครับ หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับ ใบมรณบัตรของผู้ตายนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ บัตรประชาชนนะครับ รวมถึงทะเบียนสมรสนะครับ ถ้ามีการจดทะเบียนสมรสนะครับ ถ้าผู้ที่จะไปรับมรดกนะครับ ถ้าเป็นทายาทก็ต้องเตรียม ทะเบียนบ้านนะครับ บัตรประชาชน ใบทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็ถ้ามีการรับบุตรบุญธรรมนะครับ ก็นำ รายละเอียดหลักฐานนะครับ การรับบุตรบุญธรรมไปด้วยนะครับ รวมถึงนะครับ ถ้าทายาทคนใดถึงแก่ชีวิตหรือถึงแก่ความตายไปก่อนแล้วนะครับ ให้นำใบมรณบัตรของเขาไปด้วยนะครับ เมื่อเตรียมหลักฐานต่างๆแล้วนะครับ ให้ทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกนะครับ ไปยังสำนักงานที่ดินนะครับ ไปด้วยกันทั้งหมดนะครับผม เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับทำการสอบสวนนะครับไต่สวนนะครับว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่นะครับ เมื่อไปถึงยังสำนักงานที่ดินแล้วนะครับ ท่านก็ทำตามขั้นตอนของแต่ละสำนักงานที่ดินนั้นๆนะครับ ในการกำหนดนะครับว่าทำขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ สำนักงานที่ดินที่ท่านจะไปติดต่อนะครับ ต้องเป็นสำนักงานที่ดินนะครับ ในพื้นที่ที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะครับ ที่ดินนั้นตั้งอยู่ในเขตของสำนักงานที่ดินใดนะครับ ก็ให้ไปยังสำนักงานที่ดินนั้นนะครับ ท่านสามารถเช็คได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าโทรสอบถามยังสำนักงานที่ดินนะครับ เมื่อไปถึงแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆนะครับ ของสำนักงานที่ดินนั้นๆนะครับ เช่นนะครับ ไปถึงก็จะมีการรับบัตรคิวนะครับ เมื่อรับบัตรคิวถึงคิวเราแล้วนะครับ เจ้าที่ที่ดินก็จะเรียกนะครับว่าเราไปทำอะไรนะครับ เราก็แจ้งไปนะครับว่ามารับมรดกที่ดินนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบสวนหรือไต่สวนนะครับ ว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือไม่นะครับ ก็จะตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ เมื่อเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ได้ตรวจสอบหลักฐานต่างๆ แล้วก็จะทำประกาศมรดกนะครับ มีกำหนด สามสิบ วันนะครับ เจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ก็จะพิมพ์ใบประกาศนะครับ ไปปิดยัง สถานที่ต่างๆ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ เช่นนะครับ สำนักงานที่ดินท้องที่นั้นนะครับ สำนักงานเทศบาลนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่ทำการอำเภอ ที่ทำการจริงอำเภอ ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ บริเวณที่ดินนั้นตั้งอยู่นะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ทำประกาศแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งให้เรานะครับ ไปดำเนินการยื่นให้สถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อทำการปิดประกาศนะครับ เจ้าที่ก็จะมีหนังสือให้เรานะครับ เมื่อเรายื่นเอกสารให้เขารับแล้วก็จะมีหนังสือให้เซ็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำหนังสือที่เซ็นเนี่ยมายังสำนักงานที่ดินนะครับ เพื่อที่แจ้งว่าเราได้ยื่นประกาศไปตามสถานที่ต่างๆแล้วนะครับ สถานที่ต่างๆนั้นนะครับ ก็จะทำการปิดประกาศไว้นะครับ เมื่อครบกำหนด สามสิบ วันนะครับ ไม่มีผู้โต้แย้งนะครับ เราก็จะมาขอรับ มรดกที่ดินได้นะครับ ยังสำนักงานที่ดินนะครับ ที่เราได้ยื่นเรื่องไว้แล้วนะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการ ยื่นเรื่องขอรับมรดกที่ดินนะครับ ก็จะมีค่าคำร้องนะครับ ห้า บาทนะครับ แปลงละ ห้า บาท ค่าประกาศมรดกนะครับ แปลงละ สิบ บาทนะครับ ค่าจดทะเบียนผู้จัดการมรดกนะครับ แปลงละ ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าโอนทรัพย์มรดกนะครับ ก็ ร้อยละสองนะครับ แต่เป็นกรณีที่โอนระหว่างผู้บุพการีกับผู้สืบสันดาน หรือระหว่างสามีภรรยากันเนี่ย ค่าโอนก็จะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของราคาทรัพย์ประเมินนะครับผมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ในการขอรับ มรดกที่ดินนะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดก โดยไปขอรับยังสำนักงานที่ดินณพื้นที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ได้นะครับ ท่านก็พาทายาทไปได้เลยนะครับ ทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกทั้งหมดนะครับ ไปยังสำนักงานที่ดินนะครับ ครับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ